ศีใดดวงดีฟ้าประทานการงานก้าวหน้ารุ่งโรจน์ชีวิตความรักสุดสดใส วันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดเช็คดวงรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้ครับมีอะไรที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่ามีดวงดาวย้ายหลายดวง ดังนั้นครับ ดวงดาวยกย้ายส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงกับราศี ในเรื่องดีๆก็มีนะครับและก็ในเรื่องที่จะต้องระวังก็มีดังนั้นครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ดูให้จบคลิปเพื่อเป็นแนวทางเอาละครับเรามาเช็คดวงกันได้ครับกลุ่มราศีดวงดีฟ้าประทานครับราศีแรกคือชาวราศีกันหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันครับจังหวะโอกาสดวงดาวของคุณนะครับต้องบอกเลยครับว่าดีมากๆนะครับโดยเฉพาะดวงดาวแห่งความสำเร็จเน้นพิเศษครับเรื่องของ เสน่ห์ นะครับดาวแห่งเสน่ห์ครับคือดาวพระศุกร์มีพลังส่องสว่างทำให้คนราศีกัน ในเดือนตุลาคมนี้ครับเรียกว่าใครเห็นใครรักมีเมตตานะครับจะทำอะไรก็ราบรื่นมีคนเอ็นดูถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนราศีกันมากๆเลยทีเดียวครับดาวศุกร์ครับโคจรได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับศุกร์สามจักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะครับ ยกย้ายในช่วงหลังวันที่นะฮะสิบหกตุลาคมครับและที่สำคัญครับเรื่องของความโชคดีมีโชคนะครับคนราศีกันจะมีโชคจากการติดต่อการเดินทางการพูดการจาการพบปะผู้คนนะครับจะมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่น ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับสำหรับชาวราศีมิถุนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับเดือนตุลาคมนี้ครับการเงินค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี นะครับนอกจากนี้ครับคุณมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่เข้ามาด้วยครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ขอให้รออีกสักนิดนะครับรอหลังวันที่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไปครับ โชคลาภของคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นหากมองในเรื่องของทรัพย์สินแล้วครับไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับ คุณเป็นราศีที่เอาตัวรอดได้นะครับแต่บทพิสูจน์บททดสอบในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมาหาคุณครับอาจจะต้อง มีอุปสรรคมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขเพิ่มเติมครับดังนั้นขอให้อดทนรอหลังกลางกลางเดือนไปครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันค้างคาคาราคาซัง นะครับจะราบรื่นลงตัวครับในขณะที่ชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับจังหวะดวงการเงินของคุณถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวการเงินของคุณครับโคจรนะครับในช่วง เดือนตุลาคมนี้ครับโคจรเข้าในเรือแห่งความสำเร็จนั่นหมายความว่าคุณจะมีเกณฑ์ลงทุนขยับขยายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับคุณมองหาโอกาสหรือดูช่องทางในเรื่องของการงานไว้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีทำได้ลุยได้ลุยเลยครับและข่าวดีครับคุณมีเกณฑ์จะมีโชคครับแต่การมีโชคของราศีของคุณไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ทรัพย์สินเป็นเงินทองแต่จะแปลว่าคุณจะได้ทรัพย์สินจาก คนรอบข้างเป็นสิ่งของเป็นอาหารเป็นของกินนะครับหรือเป็นของฝากเรียกว่าคุณจะได้ลาภปากในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับนอกจากนี้ครับเรื่องของงานครับงานคุณไปได้ด้วยดีนะแต่ว่าจะมีอุปสรรคจากคนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะคนใกล้ชิดที่คุณไว้ใจครับเขาจะอิจฉาคุณเขาจะแทงข้างหลังคุณก็ขอให้คุณต้องระวังตัวไว้ด้วยสำหรับชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับก่อนหน้านี้ครับการเงินของคุณค่อนข้างติดขัดฝืดเคืองนะครับบางคนที่เป็นหนี้เป็นสินมากเลยนะแต่ครั้งนี้ครับมีทางออกมีทางแก้ไขและการเงินของคุณก็จะเริ่มพลิกฟื้นไปในทิศทางที่มั่นคงมากขึ้นคุณจะมีโชคจากที่อยู่อาศัยก็ลองพิจารณาดูแต่สิ่งสำคัญนะครับจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับเน้นไปที่เรื่องของความรักมีโอกาสจะเจอรักซ้อนรักสามเศร้า นะครับหรือเขาเรียกว่ารักปกปิดซ่อนเร้นสำหรับคนมีคู่มีแฟนครับถ้าจะอวดรูปโชว์แฟนในสื่อโซเชียลต่างๆจะต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนอิจฉาตาร้อนแล้วก็มายุยงทำให้ความรักของคุณสามารถที่จะแตกหักได้ครับสำหรับกลุ่มราศีการงานก้าวหน้ารุ่งโรจน์ครับแก่ชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับหากมองภาพรวมครับต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่ดวงดีหลายด้าน นะครับเน้นไปในเรื่องของการงานครับจังหวะนี้จังหวะที่ดีครับหากใครที่ต้องอยากจะทำอาชีพอิสระนะครับก็สามารถทำได้เลยหรือใครครับที่ทำงานประจำอยู่ครับอยากจะมองหาอาชีพเสริมครับหาช่องทางโอกาสคราวดีของคุณเป็นโอกาสคุณที่จะมีงานที่ดีเข้ามาสามารถลุยได้เลยครับหากใครที่รอลุ้นว่าจะมีโชคใหญ่อย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจไปนะครับ เพราะจังหวะดวงดาวยังส่งผลทำให้คุณมีโชคก็จริงครับแต่ส่วนใหญ่จะมีโชคแบบเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นแบบหอมปากหอมคอครับสำหรับชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับคุณจะมีอุปสรรคมีปัญหานะครับรวมถึงความวุ่นวายในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะครับคราวนี้ครับหากใครที่จะมองหาโอกาสโดยเฉพาะเพิ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับเป็นจังหวะที่ดีมีลูกค้าเข้ามาหากใครครับที่ต้องการที่จะร่วมหุ้นลงทุนครับก็เป็นจังหวะมีเกณฑ์ที่ดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับที่สำคัญครับเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีความลงตัว แถมยังมีโชคลาภโชคลาภของคุณจะเกิดจากโชคลาภที่มาจากการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยงก็ต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนที่จะลงทุนอะไรไปครับนอกจากนี้ครับผมบอกไปแล้วนะว่าเงินดีแต่ว่าจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์โดยเฉพาะเพื่อนที่ไว้ใจนะครับจะมีโอกาสโดนหลอกได้ง่ายๆดังนั้นครับอย่าประมาทครับขอให้ใจแน่นๆนิ่งๆเข้าไว้ครับสำหรับชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับเดือนตุลาคมนี้ครับเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆคุณอาจจะต้องเหนื่อยแต่การเหนื่อยในครั้งนี้ครับไม่ได้แปลว่าไม่ดีครับคุณอาจจะได้เรียนรู้ท้าทายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นครับในทางกลับกันครับจะส่งผลทำให้คุณ ประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นครับและสิ่งที่จะต้องระมัดระวังครับคุณมีเกณฑ์จะมีรายจ่ายเสียเงินไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นการช้อปปิ้งการซื้อของการไปเที่ยวการไปกินนะครับเรียกว่าอาจจะเกินงบไปนิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับไม่มีประเด็นอะไรที่น่าเป็นห่วงสิ่งที่น่าสนใจที่จะมาบอกกับคุณครับคุณจะมีโชคครับและโชคนี้เกิดจากสัตว์เลี้ยงของคุณนั่นเองครับใครมีสัตว์เลี้ยงถือว่ามีภาษีดีมากๆในเรื่องของโชคลาภแต่ใครยังไม่มีสัตว์เลี้ยงครับก็ไปลองหาดูนะครับหรือนะครับไปทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์ก็ได้ครับคุณจะมีอะไรเข้ามาเรียกได้ว่าไม่คาดฝันเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับจังหวะโอกาสของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้การงานครับมีความก้าวหน้ามากเลยทีเดียวครับคุณจะมีโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมทแต่อย่างไรก็ตามครับคุณอย่าประมาทครับเพราะว่าจะมีโอกาสเสียทรัพย์และเสียทรัพย์ครั้งนี้เป็นการเสียทรัพย์แบบไม่ควรจะเสียเช่นเสียค่าปรับเสียค่าธรรมเนียมอย่างนี้เป็นต้นเงินอยู่ในกระเป๋าดีๆอยู่แล้วครับอย่าใช้จ่ายออกไปง่ายๆครับกลุ่มราศีชีวิตดีความรักสุขสมหวังครับได้แก่ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับราศีนี้ครับความรักของคุณมีเกณฑ์ที่ดี ก็ส่งผลทำให้คนราศีพิจิกนี่ปังมากนะครับสำหรับคนมีคู่มีแฟนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของงานมงคลงานวิวาห์หรืองานใหม่มาก และที่สำคัญครับ คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีสายเปย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนความรักเล็ง ดาวการเงินครับ จะมีสปอนเซอร์นะครับจะมีคนมาอุปถัมภ์นะครับถือว่าดีนะเรียกว่ามีทั้งโชคดีทั้งเรื่องความรักและก็โชคดีทั้งเรื่องของการเงินด้วยครับสิ่งที่อยากจะบอกให้รู้ครับจะต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานครับคุณจะมีคนอิจฉาหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ราศีพิจิกครับโดดเด่นมากๆครับเดือนนี้ครับงานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังนะครับหรืองานที่เป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำตัวเด่นมันจะเป็นภัยให้กับตัวคุณครับสำหรับชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับเดือนนี้ครับความรักค่อนข้างที่ไปในทิศทางที่ดีครับคนโสดครับมีโอกาสที่จะไปคุยหรือไปสายสัมพันธ์กับรักเก่าหรือคนเก่าๆที่จะเกิดขึ้น นะครับคนมีคู่มีแฟนครับความรักของคุณมีความมั่นคง เดือนนี้ครับคุณอาจจะมีโอกาสวางแผนปลูกสร้างทรัพย์สินขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือมีการที่จะซื้อทรัพย์ว่าจะเป็นรถเกิดขึ้นกับราศีของคุณครับสิ่งที่อยากให้ระวังเรื่องของการเงินครับคุณมีเกณฑ์ที่เสียทรัพย์เสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่คุณเคารพนับถือครับแต่คราวนี้ครับเรื่องของโชคลาภเรื่องของโชคฟุกฟุกครับคุณมีโอกาสที่จะคว้าโชคใหญ่ครับสำหรับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับข่าวดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักครับคนโสดครับมีเกณฑ์ครับที่จะมีรักใหม่สายสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับใครที่เพิ่งเลิกไปหรือเลิกไปนานแล้วนะครับเป็นโสด มานานแล้วครับเดือนนี้ครับคุณมีโอกาสเจอรักใหม่ๆเกิดขึ้นและที่สำคัญครับคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือเด็กกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องมาพูดคุยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับสำหรับคนมีคู่มีแฟนครับเดือนนี้ครับยังไปในทิศทางที่ดีครับไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับยังดื่มด่ำความสุข จนใครๆก็อิจฉาอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้ครับการเงินและรายได้ครับดวงดาว ยังส่งผลดีโดยเฉพาะเรื่องของการค้าการขายนะครับเงินไหลมาเทมาครับรวมถึงคุณจะมีโชคลาภจากการเจรจาเรียกว่าปากพารวยนั่นเองครับสำหรับชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับจังหวะดวงดาวความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดครับเตรียมเฮ เปิดใจรอรับคนเข้ามาได้เลยครับและที่ยิ่งแปลกไปกว่านั้นคุณจะเจอความรักที่แตกต่างออกไปครับเช่นความรักต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนอย่างนี้เป็นต้นครับนอกจากนี้ครับผมก็อยากจะมาเตือนครับคุณมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์เสียเงิน กับบุตรบริวารอย่าไปหวังพึ่งใครครับเดือนตุลาคมนี้ครับหวังพึ่งตัวเองจะดีกว่าไปหวังพึ่งคนอื่นครับคุณจะโชคดีจะมีทรัพย์จากแดนไกลต่างแดนเข้ามาครับ